รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง แล้วแม่เนี่ยกล้าหายไปไหน
<laughs> กินเข้าไปค่ะช่วงนี้
นี่ไงตัวจะปริเลยกินกิน
ว่าแล้วก็คิดถึง
ปกติจะเที่ยวมาทอล์กบอกทุกเรื่องเที่ยวเอาใหม่เที่ยวมาทอล์ก
อืม บอกทุกเรื่องเที่ยว
บอกทุกเรื่องเที่ยว
โอเคมาแล้ว
เปลี่ยนเลยมะ
ฮะแบตแบตเริ่มทำงานแบตเริ่มทำงาน ทอล์คเรื่องเที่ยวยังพาออกเดินทางไม่ได้ เราก็แบบว่าเออชวนนักเดินทางคนโน้นคนนี้มาคุยสองคนนี้ต่ายกับฝนก็เป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเดินทางเหมือนกัน แต่วันนี้สนุกแน่นอนเพราะว่าสองคนนี้จะเป็นตัวแทนของ Get a Vacation
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะมาดูกันว่า Get a Vacation เป็นอะไรอะไรยังไง แต่ช่วงนี้เราอัปเดตข่าวสารกันหน่อยไหมโควิด เพราะว่า
ก็นี่แหละค่ะตามสภาพ
ตามสภาพคือ
กินนอนดูแลตัวเอง
<laughs>
work from home
แต่ว่าหลายประเทศเริ่มเที่ยวกันแล้วนะ
นี่มีแล้วก็อย่างที่หนูบอกครั้งที่แล้วแหละเริ่มเริ่มแล้วเขาเริ่มกันแล้ว
อืม อืม ใช่
แต่ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นค่ะ
อย่างพี่อย่างเงี้ยเมื่อวานคุยกับเพื่อนที่มาลดีฟเงี้ยนะเขาบอกว่ามาลดีฟเปิดตั้งแต่กรกฎาแล้ว
ค่ะ อ่าใช่
กรกฎาปีที่ผ่านมา แล้วก็ พี่ก็เลยถามว่าแล้วมีนักท่องเที่ยวไปไหมอะเพราะบ้านเราไม่มีนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
เขาบอกว่าโรงแรมวุ่นมาก
เต็มใช่ไหม
เต็มของมาลดีฟอะคือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวไป ไม่ต้อง quarantine ถือว่าการอยู่เกาะคือการ quarantine แล้ว
ใช่ อันนี้ข้อมูลเดียวกันเหมือนกันเลยที่แบบเราทำกันอยู่
ดังนั้น เราก็เลยคิดว่าอ๋อ สงสัยที่นักท่องเที่ยวไปอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ต้อง quarantine ไง
ค่ะ
เออ แต่บ้านเรายัง quarantine อยู่ใช่ไหมคนก็จะรู้สึก
คือเขาไม่ให้ลงในตลาดเขาไม่ให้เที่ยวในนั้นแต่ว่าอยู่คือตั้งใจอยากจะไปเกาะเนี้ย
อ่า อ่า
ก็ไปเลยไปลงตรงนั้นเลยค่ะ
ก็ไปเลย ลงเลย ฝนมีที่ไหนมาที่จะมาแชร์กันที่แบบว่าเขาเริ่มเที่ยวกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีที่อังกฤษนะคะ เพราะฝนมีมีเพื่อนอยู่ที่อังกฤษ
เออ
ก็แต่ว่าของไทยเนี่ยเราก็ยังอยู่ใน
อืม
list ของ Amber List ซึ่งเป็นสีเหลืองอยู่
อืม
ก็คือยังไงก็ต้องกักตัว
อืม
สิบ วัน
แต่กักที่บ้านถูกไหม
อยู่ดี กักที่บ้านใช่ค่ะ
เออ คือกักที่
สวิสไม่มี
กักที่บ้านคือไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ใช
ใช่
่
อืม
สวิสนี่ตอนนี้เปิดเลยอเมริกาเปิดิเปิด
สวิตเป ด เอาถ้าสแกนเป็นจุดๆนะ ถ้ายุโรปสวิตเนี่ยคือ เดินทางข้ามเมืองปกติเลย สบาย
อื
โดยรถฟงรถไฟตอนนี้
มโอดี
เริ่มมีคนไทยขอวีซ่าไปเที่ยวสวิสแล้ว
อื
เออแล้วมีคนขอเก้าสิบวันสวิตให้ปีนึงเลย
ม อ๋อเหรอคะโอ้ดีเนาะ
เออ ก็คือเขาก็เหมือนกับคือคนที่ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นว่าขากลับเอ่อว่าจะต้องกลับในระยะอันใกล้อย่างเงี้ยก็เที่ยวเผื่อๆไปรอจนกว่าบ้านเราจะคลายเรื่องกักตัว
ค่ะ อืมค่ะ
นึกออกไหมก็เที่ยวถ่วงๆในยุโรปไปตอนนี้ยุโรปเนี่ยเอ่อถ้าสมมติ
อืม
เอ่อสวิตเปิดแล้วกรีซเปิดแล้วอย่างฝรั่งเศสเอ่อพวกอิตาลีสเปนยังมีเงื่อนไขเรื่องการโชว์วัคซีน
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะมีต้องฉีดวัคซีนให้ครบ
อืม อืม
หรือไม่ก็คือจะต้องมีในเรื่องของการตรวจสุขภาพ เจ็ดสิบสอง
ใช่
ชั่วโมง
ใช่
อ่าในเรื่องของภาพนี้แล้วก็ อีกอันหนึงก็คือถ้าสมมุติในกรณีมีฉีดแค่ยังไม่ครบเข็ม
อืม
ก็อาจจะต้องมีการทำเอกสารทำหนังสือกัน
ใช่ แต่อย่างอเมริกาแบบ open มาก
หนูชอบมากหนูอยากไปมากเลย
อเมริกาคือตอนนี้เนี่ยเออคนในในไทยเนี่ยที่เป็นพวก
ค่ะ
beauty blogger อะไรอย่างเงี้ย
ไปแล้วเนาะ
บินไปฉีดวัคซีนกันเยอะมากเพราะว่าอเมริกาเนี่ยวันที่คุณเป็นนักท่องเที่ยวเหยียบแผ่นดินเขาปุ๊บ
ไปฉีด ค่ะ
คุณเดินเข้าเต็นท์แล้วไปฉีดได้เลย
นี่หนูมีข้อมูลจากมีเพื่อนอยู่อเมริกา
อืม
เขาบอกว่าตามวอลมาร์ทอะกับร้านขายยา
อืม
ก็สามารถเดินเข้าไปเข้าคิวแล้วก็ไม่ได้คิวล้นด้วยนะคะก็คือเดินเข้าไปแล้วก็บอกเขาได้เลย
อืม เลือกได้ด้วย
ใช่เลือกได้ด้วย
เลือกคือตอนนี้เรียกว่าคนมีวีซ่าอเมริกาเนี่ยสบายเลยขาออกมีเที่ยวบินทุกวันแต่คุณแค่คำนึงถึงขาเข้าแค่นั้นแหละ
ค่ะ ก็อยู่อีกสิบสี่วัน
อื
ต้องกักตัวนิดนึงอืม
ม ไหวไหมเพราะฉะนั้น คิดจะเที่ยวคิดถึงควอรันทีน
<laughs>
เที่ยวแบบเที่ยวแบบล้านลามากสิบสามวันกลับมากักตัวสิบสี่วันจ้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เนาะ เอาให้สุดแล้วก็มาหยุดที่ห้องควอรันทีนนี่แหละค่ะ
อืม ใช่ อะ ไหนๆเราอัปเดตกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศเพราะว่า
<laughs> ค่ะ อืม
อย่างที่รู้กันช่วงนี้ทอล์คเรื่องเที่ยวเราออกเดินทางไปต่างประเทศในสถานที่แปลกๆเหมือนเช่นเคยไม่ได้
อืมใช่ค่ะ
อ่าเราก็ต้องเที่ยวในประเทศกันก่อนช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวพอหมดโควิดปุ๊บเราจะเขี่ยสองคนนี้ออกเพราะว่า
ใช่ อ้าวเหรอคะไม่
เราก็กลับไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนเดิม
หนูก็มีนะต่างประเทศ
ไม่แล้วคนที่คิดว่าเอ๊ะแมนกับกล้าไม่มาแล้วเหรอมา ก็จะสลับสับเปลี่ยนตามแบบว่า
เดี๋ยวหนูคายให้ค่ะเดี๋ยวหนูคายเขาค่ะ
เดี๋ยวจะรู้เหตุผลว่าทำไมครั้งนี้เราถึงชวนสองคนนี้มาที่มามานั่งพูดคุยกัน
อ่า ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะ ทิพยประกันภัยให้ลูกค้าเก่าต่ออายุกรมธรรม์ประกันภัยโควิด สิบเก้า รับส่วนลดเบี้ยประกันทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมเลือกความคุ้มครองได้ตามใจ จะเลือกค่ารักษาพยาบาลหรือชดเชยรายวันสูงสุด ห้าพัน บาท ลูกค้าเก่าหรือใหม่ก็ได้รับความคุ้มครองจากการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า เบี้ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โทร หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ผู้ซื้อควรศึกษารายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกครั้ง สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย อ่ะกลับมาคุยกัน อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้ชวนต่ายกับฝนจาก Get a Vacation มาคุยเพราะว่าเราสามคนมีโอกาสร่วมเดินทางไปที่
พัทลุง
พัทลุง
ใช่ คือไม่ใช่ครั้งแรกของพี่แต่สองคนนี้เป็นครั้งแรกปะ
ใช่แต่ว่าจริงๆอย่างนี้ค่ะคือการที่เราเลือกไปพัทลุงแล้วก็ได้ชวนพี่การไปเที่ยวด้วยกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
คือเรามองว่าการท่องเที่ยวในในไทยอะเนาะที่เรากำลังจะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรา
ค่ะ
อืม
กำลังดำเนินอยู่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเมืองนอกกันเนาะ
อ่า
เรายังมีปกติคนเราไปเที่ยวจะเที่ยวเมืองหลัก
อืม
เมืองหลักแต่ละจังหวัดแต่ละที่ที่เป็นไฮไลท์หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่
อืม
อืม
แม้แต่ทั้งชาวต่างชาติไปคนไทยเราก็ไปแต่ตอน่นี้เรากำลังจะเปิดโอกาสใหม่ๆที่จะสร้างมาสำหรับเมืองรอง
ใช เมืองรองเมืองรองอืม
อ่าเมืองรองเนี่ยมันจะมีอะไรที่เป็น unseen มีอะไรที่ยังดูความเป็นธรรมชาติซึ่งจริงๆพอเราทำงานท่องเที่ยวเราจะไม่ค่อยได้เห็นพวกนี้
อืม ไม่แต่เคยไปมาก่อนนะ
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะยัง
ฝนน่ะไม่
ไม่
ไม่เคยเหมือน
เคย
เคยแล้ว
กัน
อ๋อแสดงว่ามีพี่คนเดียวที่แบบ
ตอนแรกหนูใช่แล้วหนูก็คิดแบบไปทำไมอ่ะมีอะไรพัทลุงมีอะไรวะ
เออ
คิดอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าสุดท้าย
ไม่แล้วตอนแรกแกจินตนาการว่ายังไง
ก็นึกไม่ออก
เออ
ไม่มีคำว่าจินตนาการนึกไม่ออกคือรู้อย่างเดียวว่าอ๋อมีนะเขามีอย่างนี้แต่เรายังไม่อินอ่ะเรายังไม่ได้อินกับกับภาพกับอะไรเนาะ
อืม
ที่ไปเห็นใช่ค่ะ
เหมือนฝนเราไปเออเราเราไม่รู้
เราเราดูจากการรีวิวจากคนอื่นมา
เออ
ซึ่งจริงโปรแกรมตัวเนี้ยยกยอเนี่ยมันเป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งมีเป็นมีที่เดียวเลยเนาะของที่ไทยแล้วเป็นยอยักษ์ที่ใหญ่ที่สุด
อืม ค่ะ อืม
คือแต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้เหมือนเราไม่ได้แบบรับการที่แบบ present ที่ดีของของจังหวัดนี้แล้วคราวนี้พอเรา
เออ
ต้องไปดูเอง
เห็น
อืม
อืม
มันก็เลยมันก็เลยเป็นจุดประกายความคิดว่าเออเราต้องทำโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาลองไปดู
อ
นั่นแหละก็เป็นจุดแบบเอ้ยไปลองไปเที่ยวดู
ื ม ใช่เราก็เลยไปสำรวจกันไปสำรวจกันซึ่งพี่เนี่ยเคยไปพัทลุงอ่ะนานแล้วนะ
ค่ะ ใช่ นานแค่ไหนอะคะ
คือ โอ้โหน่าจะเป็นสิบกว่าปีเนื่องจากเพื่อนสนิทพี่อะเป็นคนพัทลุง
สิบ อ๋อ
เออแล้วก็ตอนไปอ่ะยังไม่เคยมีภาพยกยอ
หนูจำ story ได้ เออ
ไม่มีภาพยกยออะไรเลยพัทลุงสมัยก่อนเฮ้ยพอหลังๆคนโพสต์รูปไอ้ยกยอเราก็
เออ ใช
ค่ะ
่
รู้สึกอุ้ยพัทลุงไม่ธรรมดาละเออเราต้องแบบว่าไปดูซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆมันมาจากอันนี้ด้วยค่ะว่ามันเป็นทริปที่เราไปเที่ยวกันที่บึงกาฬก่อน
อืม อ่า
แล้วเราก็คุยกันนั่นแหละว่าในรถเนอะว่าเราจะไปไหนอะไรยังดีแล้วจบจากทริปแล้วก็เราได้
อ่าใช่
อืม
รูปจากน้องอีกคนหนึ่งในทีมเราน้องปาร์ค
อ่า
อ่าเอาส่งมาให้แล้วแบบเฮ้ยไปไปดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เราก็เลยเกิด
ใช่ได้สัมผัสใช่
ทริปนี้ขึ้ นอ่าพอมาถึงเราไปที่พัทลุงกันเลยดีกว่า
ค่ะ
จริงๆเดินทางสะดวกเนาะ
สบายมาก
ใช่ค่ะ
เราบินลง
บินลงหาดใหญ่
หาดใหญ่
ใช่ค่ะ
เออ หาดใหญ่เราก็นั่งรถนานไหม
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงหน่อย
สองชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ
เนาะก็ไม่
ค่ะ
ใช่ค่ะไม่ไกล
ไกลนะพูดถึงอ่ะเออ
ค่ะไปเรื่อยๆค่ะ
คือถ้าคนแบบไปเที่ยวเองอ่ะเขาสามารถเช่ารถได้พี่ว่า
ใช่
ไปได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ประมาณนั้นแล้วก็เรามีแวะก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวระหว่างทาง
โอ้ใช่
เนาะเสร็จปุ๊บเราก็เข้าตัวเมืองพัทลุงเป็นเหมือนที่สองคนนี้คิดไว้ไหมว่าแบบว่ามันจะแบบเออเขาเรียกอะไรนะถนนหนทางอะไรเป็นแบบเนี้ย
ค่ะ คือเรายังมองว่าเขาเป็นเมืองที่เล็กอะเล็ก
ใช่ค่ะ
อืม
มากเราไม่ได้รู้เลยว่าโอ้โหเขามีไฮเวย์มีอะไรที่แบบขับรถกันสะดวกสบายมากนะคะ
อืมอ่ะแต่ถนนถนนดีนะ
ดีมากดี
ถนนดีค่ะ
เห็นว่าถนน
มากใช่
ใช่ค่ะ
ถนนดีอะไรอย่างนี้อ่า
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าจุดแรกที่เราไปกันคือสะพาน
สะพาน
สะพ
อะไรนะ
เอกชัย
าน สะพานเอกชัยนี่คือเป็นชื่อที่เขาเรียกกันแต่จริงๆแล้วก็คือสะพานเฉลิมพระเกียรติ
อืม story ยาว
ที่เป็นชื่อสะพานเอกชัยเนี่ยเพราะว่าคุณเอกชัยศรีวิชัยอันนี้ให้เครดิตเลยก็คือแบบเหมือนมาเล่นคอนเสิร์ต
เออ อื
นะคะมาเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็
ม
ระดมทุน
รวบรวมหรือว่าระดมทุนอะไรอย่างเงี้ยมาสร้างแต่สร้างในระดับแรกคือสร้างแค่ไม่ใช่สะพาน
เออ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  เออ
สร้างทางทางอ่ะ
เออ
ให้ให้แบบให้คนได้ไปไปมาสะดวก
อ่า
อ่าแล้วก็เลยคนแถวเนี้ยคือชื่อยาวมากแล้วจริงๆมีชื่อโบราณกว่านี้อีก
อ่า
เขาก็เลยเรียกสะพานเอกชัยสะพานเอกชัย
อืม
จนมีชื่อเสียงขึ้นมาละเริ่มมีชื่อกรมทางหลวงก็เริ่มเข้ามาดูแลละ
อ่า
เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดจริงๆแล้วรวมๆก็ห้าร้อยกว่าล้านนะคะ
อันนี้คือเชื่อมสงขลากับพัทลุง
ใช่
ใช่
ไอ้นี่คือ
ค่ะ
ค่ะ
ทะเลสาบสงขลาถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วจริงๆตรงสะพานเนี้ยค่ะมันจะมีไฮไลท์น่ารักน่ารักด้วยนะเก๋ๆเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บ้านแฝดพี่อ่ะพูลวิลล่าพี่อ่ะ
อ๋อพูลวิลล่า พูลวิลล่า
<laughs> ค่ะเป็นบ้านแฝดเป็นไฮไลท์
พื้นที่ สามร้อยเอเคอร์
อืม อ่าจริงๆอันนี้บ้านนี้ก็มีประวัติอีก
เออ เออมีประวัติในทางอะไร
อ่าแต่ก็
ไสยศาสตร์หรืออะไรไม่ไสยศาสตร์หรืออ๋อ
ไม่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 อันนี้เป็นทางแบบข้อมูลทั่วไปนั่นแหละค่ะว่าแบบเขามาสร้างกันแล้วพอดีว่าติดที่ที่เป็นที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ของส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่าไหนไหนสร้างมาแล้วก็เก็บไว้เลย
อ๋อ อ่า
เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์ของเจ้าของแต่เก็บไว้เป็นที่ระลึกของนักท่องเที่ยวเนาะ
อ๋อเดิมอ่ะเดิมจะสร้างไว้อยู่
จะสร้างใช่ก็คือแบบมีที่ใช่
เอาไว้อยู่อาศัย
ค่ะ
อ๋อ
แล้วตรงนี้ก็เลยเป็นที่แบบส่วนกลางไปไม่ได้สร้าง
ก็คือใครไปใครมาต้อง
ใช
ต้องมาถ่ายรูป
ชักภาพร่วมกับ
่ ชักชักชัก
ใช่ค่ะ
กับเอ่อพูลวิลล่าสองหลังนี้บ้านแฝดพูลวิลล่า
ภาพ พูลวิลล่าบ้านแฝดนะคะจะเป็นบ้านแฝด อ่าแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีแบบอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไปได้เห็นพันนกนานาชนิดเลยอะ
อืม
และสำคัญเลยนะหนูไม่เคยเห็น
อืม
ควายน้ำ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราจะไป สัมผัส ควายน้ำใกล้กว่านี้
พี่ ทางนี้
เหรอ
พี่ไก่อย่าสเตรสมาที่หนูเซ
เนี่ย แล้วมันคนมันร้อนตัวเองอ่ะฉันก็พูดธรรมดา
เออก็พี่มองจ้องไง
<laughs>
ว่าควายน้ำเออว่า
พี่จ้องไงเออ อุ้ยน่ารักมากน่ารักมากนะคะอืม
อื มเป็นคนชอบควาย
เออ
สะพานนี้มันยาวเท่าไหร่
สิบสี่กิโลเมตร
สิบสี่กิโลเมตร
ทำไมต้องเล่นเหมือนเกมตอบคำถามเลยแกต้องแย่งกันตอบด้วย
ค่ะ
<laughs> ตอบแบบตอบพร้อมกันเลยอะสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่าแต่ยาวมากเนาะ
หนูตอบไปแล้วคุณแม่ ยาวยาวค่ะ
ยาวขนาดที่ว่านึกแล้วสมัยก่อนเขายังไงเนี่ยเขาเดินทางอะไรยังไงถ้าไม่มีสะพานนี้อะ
ก็ขรุขระ
อื
เดินลำอ่าเดินทางลำบากหน่อยก็ถึงบอกว่าเขาก็ต้องมีเอ่อ
ม เออ
เนี่ยการทำถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ย
อืม โหแต่เป็นสะพานที่ยาวมากๆแล้วสวย
ใช่แต่จริงๆแล้วเป็นถนนเส้นที่เขาแบบเหมือนการการคมนาคมขนส่งค้าขายกันด้วยล่ะค่ะเพียงแต่ว่า
อืม อืม
เมื่อก่อนก็เนาะด้วยความเป็นเมืองรองแหละ
อืม
นะคะก็
นี่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินจุดที่หนึ่งของพัทลุงอ่าแต่ว่าจะสังเกตว่าพอเราเอาโดรนขึ้นเราเห็นเลยว่า
จุดเช็คใช่ ค่ะ
สะพานนี้มันเลื้อยไปแบบว่าใน
อ่ะใช่คดเคี้ยวยาวค่ะ
ทะเลสาบสงขลาและเมื่อกี้ที่เห็นด้วยก็คือพันทิปทราเวลนะเป็นรถตู้ที่แบบมาคอยอำนวยความสะดวกให้เราอ่าคนขับมารยาทดี
ค่ะ อ่าใช่บริการดีมากค่ะ สุภาพสุภาพ
รถดีอะไรอย่างงี้อ่าจุดถัดมานี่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 
รถดี ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะไปดูใกล้ๆจุดที่สองจุดเช็คอินเขาเรียกเขาอะไรนะ
ค่ะ
เขาอบ
เขาอกทะลุ
เขาอบทะลุ
เขาอกทะลุเป็นจุดเช็คอินจุดที่สอง
จริงๆตอนแรกเราจะขึ้นไปนะ
เดี๋ยวตอนไปแกไม่มีคำนี้นะ
ใช่พี่ต่ายไม่ได้พูดพี่ต่ายไม่ได้
มี
เอาละ
พูดพี่ต่ายบอกพี่ต่ายจะรออยู่ที่ตีนเขา
เออ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เออ รู้สึกว่าแกไม่ได้มีประโยคนี้ออกหล่นมาจากปากแกนะเอ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเค
อ
อ๋อ
รู้สึกว่าเออไปหาอะไรกินที่ลา
อ๋อเหรอหนูเข้าใจ
ลาน
ลานา
นา
นาคาเฟ
คาเฟ่อุ้
คาเฟ่
่
ยร้านนี้หนูชอบมาก
ชอบเพราะ
อาหารอร่อยบรรยากาศดี
เออ
และที่สำคัญเห็นวิวเขา
โอ้ เขาอกทะลุด้วย
ทะลุ
ใกล้เนาะ
ใช่
ใช่ค่ะใช่
ใช่
คือเหมือนเรานั่งกินอยู่
ค่ะ
เสมือนเราเอื้อมมือไป
แล้วแบบ เหมือนเราเซ้งวิวนี้ไว้เลยอะ
อืม อ่า
<laughs>
ร้านเนี้ยเซ้งวิวนี้ไว้เลยคือจริงๆที่นี่เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นสระว่ายน้ำ
ใช่ ใช่
ถูกไหม
เขาเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆโฮมสเตย์ด้วย
อ๋อ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีกาแฟมีเครื่องดื่มมีอาหารแต่
อ่ามี แต่หนูจะบอกว่าไฮไลท์อาหารเขาอร่อยนะ
แกจำได้เหรอว่าเป็นเมนูอะไร
โอ้ยกุ้ง
อ่า
กุ้งเผาน้ำจิ้มเลิศ
อ่า อ่า
มันกุ้งเยิ
จำได้แต่แกง้ส้มอ่ะ
ม แล้วก็แกงส้ม
แกงส้มมัน
แล้วมันก็มีปลาอะไรแปลกๆเนอะแถวเนี้ยชื่ออะไรอะ
ปลาขี้ตัง
ปลาขี้ตังเออเนี่ยเนี่ย
อืมมันอร่อยจริงแล้วก็ไอเนี้ย
เนี่ย แลดูการกินของต่ายก็รู้แล้วว่าเป็นคนแบบไหน
มันจะมี เออเนี่ยเดี๋ยวดูสิแบบมันมีกุ้งแบบมะขามอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วฉากแบบเนี้ยเราจะไม่เห็นนะว่าฝนมานั่งกินมูมามอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
มันจะมีแค่ต่ายอะที่แบบ
เอาเหรอ ฝนกินไม่ทันหนูบอกเลยหนูไม่เหลือ แล้วเขาก็แล้วเราก็จะไม่สั่งด้วยไม่สั่งเพิ่ม
<laughs> เออ อืม ไม่ต้อง
เหลือแค่ไหนแค่นั้นเพราะว่าใครทำแกงคั่วหอย
นี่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 ไอ้แกงอะไรหอย
หอย
ขม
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 เลิศมากอืม
คือแบ บว่า เนี่ยจริงๆเนาะเราไปเที่ยวใต้อะถ้าเราไม่ได้กินของพวกเนี้ย ไอ้แกงส้มอะไร
อย่าคุณแม่
ทำไม
อย่างเงี้ยคุณแม่ก็ซื้อซาร์ดอยู่
เผ็ด เผ็ดเนี่ยเนี่ยมันมีแต่ช็อตอย่างเงี้ย
อันนี้หนูดูแลให
มีแต่ช็อต้ตายมุมมามอยู่คนเดียวอ่ะเอออันนี้ใช่ไหมกุ้งที่แกชอบ
แต่ว่าอร่อยจริงอร่อยจริงอันนี้อันนี้กุ้งแบบซอสมะขาม
เออ
ค่ะ
คือร้านเนี้ยถือว่า เออยังไม่พูดเรื่องอาหารนะ เอาเรื่องวิวก่อน ให้คะแนนเท่าไหร่คะคุณ
ให้เต็มสิบค่ะ
เต็มสิบ
ร้อยล้านค่ะ
ร้อยล้าน
ถ้าถ้าเส้นนี้เลยนะเออวิวนี้เลยร้อยล้านค่ะ
อ่า โอ้ยงั้นเดี๋ยวถ้าเราไปอีกเรามีโอกาสไปอีกเราต้องไปนั่งกินร้านนี้
เอาไปค่ะ
ใช่ค่ะ
และจริงๆอ่ะจะนั่งชิวๆถ้าบางคนร้อนนั่งในตู้กระจกห้องกระจกก็ได้นะ
ตู้กระจก
<chuckles> ห้องกระจกก็ได้
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้เออ
คือบรรยากาศเนี่ยตอนที่เราไปกันมันก็ใกล้จะเย็นเนาะ
อืม แล้วทีนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกเป็นลูกแต่เห็นแสงแบบ
ใช่
เนาะแบบว่าเป็น sundowner อะไรอย่างเงี้ยสวยๆอะไรอย่างงี้เออดู
นี่เกือบกินเป็ดไว้ด้วยนะ
พอนะหิวพอพอพอ
เครื่องดื่มก็อร่อย เขาก็จะมีแบบสีสันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม อืมโห
กึ่งม็อกเทลเก๋
แต่กุ้งแต่กุ้งนี่ไม่แพ้ไอ้อยุธยาเลยเนาะ
ๆไม่แพ้
คือคือโอหมดเลยอะไรเงี้ยอ้าวตายแล้วเวลาหมดแล้วนี่แค่เรายังไม่ถึง
ค่ะ ใช่ นี่แค่สองที่นะเที่ยวแล้วก็กิน
เออเราแค่ไปเช็คอินสองที่แต่ถ้าใครอยากจะถ่ายรูปแล้วข้างหลังเป็นเขาอกทะลุแบบชัดๆเคลียร์เลยทุ่งนาขอให้มาร้าน
ใช่ค่ะ
ลานนาคาเฟ่ค่ะ
ลานาคาเฟ่
สองคนนี้เป็นเหมือน พี อาร์ ของร้านนี้ฉันว่าต้องได้ตังค์จากร้านมาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้อ่าอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีที่ไหนในพัทลุงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะ
สนับสนุนโดย Get a Vacation อ่ามาเที่ยวพัทลุงกันต่อนะเที่ยวพัทลุงกันต่อยังมีมุมไหนอีกนะที่เราไปแล้วแบบว่า
โหอันนี้ต้องให้เลยไฮไลท์
ไฮไลท์เลยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะให้ไฮไลท์เลยก็คือที่เราคุยกันนะเนาะว่า
อืม
เรื่องของยกยอ
วิวยอ
อืม
วิวยอนี่แบบ ไม่เคยเห็นจริงๆไม่เคยเห็น
อืม เออเนาะเราเราก็ว่าเราเที่ยวในไทยเลยไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะ
แล้วก็ ใช่ไม่เคยเห็นแล้วกลายเป็นว่ามีที่นี่ที่เดียวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ในการที่แบบจะได้บรรยากาศนี้
อืมเราต้องตื่นเช้ากันแค่ไหนบอกคุณผู้ชมไปสิ
<laughs> รวมแต่งหน้าไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ตีสี่ค่ะ
ตีสี่ ตีสี่เนี่ยตายเนี่ยนอนตีสามนะตอนนั้นคือ
ไม่เรียกนอนเหรอนั่นน่ะ <laughs> เราไม่เรียกนอนนะคะเออตีสี่ตีสี่เราก็มาเตรียมตัวแล้วก็มา
<laughs> ตีสี่
ลงเรือ
ลงเรือ
ไม่นะแต่ฉันจำได้ฉันตื่นตีตีห้า
อันนั้นแม่หนูตื่นตีสี่
ฉันตื่นตีห้าเพราะเขามีการนัดหมายกันตีห้าสิบห้า
คือไม่ อ่า <laughs> อ่าหนังี้เกทับได้นอนมากกว่าอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเง ย เอออะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่แหละค่ะก็นั่งเรือ
อืม
นั่งเรือออกไปไปกลาง
คือเราอ่ะต้องตื่นเช้าหน่อยเพราะว่าเรากลับไปเห็นเขาเรียกไงนะ
ทะเล ซันไรส์พระอาทิตย์ขึ้นแสง
เออพระอาทิตย์
เป็นไข่แดง
แรกแสง
แสงแรก
เป็นไข่แดงอยู่บนยอ
แรกอ่า
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้อง
ยกยอยกยอยกไข่แดงนะ
เพราะฉะนั้นกำลังประมาณ
ใช่ไข่แดงอยู่บนยอ
ตีห้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าใครจะไปก็ต้องเตรียมตัวตื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เช้ากันนิดนึงแล้วก็จะให้ดีนัดหมายกับเรือล่วงหน้าเอาไว้
ใช่
ถูกไหมเพราะว่าเราเป็นการเที่ยวโดยการล่องเรือ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ่า เออเราไปลองเราเราจองของใครเอาไว้นะพี่หนุ่มใช่ไหม
พี่หนุ่มค่ะพี่หนุ่มเวทแลนด์
ใช่พี่หนุ่ม
เวทแลนด์
ค่ะ
อ่าพี่หนุ่มเวทแลนด์ถ้าสมมติว่าเผื่อใครไปจะไปเองไปอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อเขาได้อะไรอย่างงี้อ่ะ
ใช่ ค่ะติดต่อเราก็ได้นะเดี๋ยวเราดูแลให้
อะไรอย่างงี้อ่ะ
อ่า <laughs>
เราตื่นเช้า
ค่ะ
ลงเรืออันนี้อันนี้จังหวะนี้ขึ้นยังยัง
ค่ะ กำลัง
ยังเราก็จะลอยเรือลอย
ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็จะค่อยๆเบาๆใช่
ลอยเรือประประคอง ลอยเรือประคอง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 
แต่ช่วงระหว่างเนี้ยเราเห็นคนเขามายกแล้วนะได้บรรยากาศของการแบบยกแล้วอ่ะ
ไม่มันทำให้เห็นวิถีชีวิตคนที่นี่เลยนะเช้าเนี่ยจะมีเสียงเรือหางยาวเออวิ่งแต่แต่แต่
ใช่ค่ะใช่ แต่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  อ่า
บางลำคือ บรรทุกนักท่องเที่ยวไว้แต่บางลำก็จะเป็นเนี่ยเขาจะไปขึ้นยอของเขาเห็นไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่
นั่งแล้วไปขึ้นยอของเขาอย่างนี้อืม นี่คือวิถีวิถีการทำมาหากินของคนที่นี่
ใช่แล้วหนูว่ามันได้บรรยากาศอะพี่การของความเป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็กลิ่นอายทะเลนะ
อืม เออ
น้ำอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเป็น feel อะแล้วก็อยู่ในเหมือนเหมือนเราอยู่ในอุทยานหรือในที่ที่แบบ
อืม
เขาสงวนอะเอาไว้ตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตรงนั้นก็จะมีแบบต้นลำพูมีวิถีชีวิตมีเออเขาเรียกเหมือนกระชังอะค่ะของปลาที่เขาสงวนเอาไว้อะ
อืม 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 เออ อืม
อนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยดีมากดีมากแล้วก็
อืม
ดูแล้วมันมันได้ความเป็นธรรมชาติและความบริสุทธิ์
บรรยากาศดีปะล่ะ
ใช่ดีมากดี
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะมีประสบการณ์ที่แบบไปดื่มด่ำบรรยากาศแสงแรกของวัน
มาก ค่ะ
ท่ามกลางแบบว่าวิวยอแบบนี้เนี่ยทาง Get a Vacation
เราทำเราจัดโปรแกรมให้แล้วค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะก็ลองดูเราเราจัดโปรแกรมของเราประมาณวันที่
เราจัดเป็น สองถึงห้า
อืม
October ใช่ค่ะ
ตุลาคมอ่าตุลาคม
สองถึงห้าตุลา
ก็แต่เราจะมีไปตรังด้วยเราจะเข้า
ค่ะ
อืม
ที่ตรังก่อนนะคะ
อืม
ก็คือโปรแกรมก็คือเราจะนั่งเครื่องลงที่หาดใหญ่
อ่ะ
แล้วเราก็เดินทางไปที่ตรังเลย
อืม
ก่อนก่อนที่เราจะเข้าที่พักอะค่ะเราก็จะไปเขาชมป่าไปเขาชมป่าเสร็จแล้วเราจะข้ามไปที่เกาะลิบง
อืม โอ
ใช่ค่ะพักที่อันดาเลรีสอร์ทเนาะเป็นรีสอร์ทห้า
้ โอ้รีสอร์ทดีด้ว
ใช
ดาวใช่
่ใช่
ยอ่า
ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะตอนเย็นเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะ
อืม
หิน
อืม
สะพานหินเป็นสะพานที่
สะพานหิน
อ
เกิดขึ้นทางธรรมชาตินะคะแล้วเกาะนี้นะในกรณีคนที่ยังไม่เคยไปกรีซ
ื ม อืม
อันเนี้ย มันเป็นชื่อเอ่อลูตากีเป็นสถานที่เป็นขึ้นออกมาตามธรรมชาติคล้ายกันเลยถ้าลูกค้าไปเปิดดู
อันนี้ ทำไมฉันไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
อ่าคุณแม่ยังไม่เคยหนูหนูจะบอกเลยว่าอันเนี้ยคล้ายกันมาก
เออ อืม
ค่ะ
อ๋อเหรอ
เออเก๋มาก
โอเคกรีซไปไม่ได้ไปกรีซที่นี่กันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้บรรยากาศ กรีซเราไปไม่ได้เลยไปกรี๊ดนะคะ
เออ
ใช่
ที่ตรัง
ไปกรีซที่นี่กัน
ค่ะ
ก่อนอ่าค่ะ
ก่อนที่ตรังเราอยู่ตรังหนึ่งคืน
หนึ่งคืนใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จากนั้น
เราก็จะ
ข้ามมา
เดินทางข้ามมาพัทลุงแต่ก่อนที่จะเข้าพัทลุงนะคะก็คือ
อืม อืม
ทางเราเนี่ยจะจัดให้ไปล่องแพไม้ไผ่
อ
ที่บ้านวังหอนที่นครศรีธรรมราชกันก่อน
ืม อ
นะคะ
ื
ไป
อันนี้ก็ได้
ม
ชื่นชมธรรมชาติใช่
บรรยากาศของน้ำมรกตเนาะอ่า
น้ำสีสีมรกตเสร็จแล้วเราก็
อืมอืม
ใช่
จะข้ามมาที่พัทลุงเลยเข้าที่พักเราคือสีปากปะบูติกรีสอร์ท
อืม
สีปากปากใช่ว่าจะแบบ
ซึ่ง
ได้เข้าไปพักกันง่ายๆนะคะเต็มตลอดเหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอ
อืมได้บรรยากาศ
เออ
ใช่
ดีนะเนี่ยบอกว่า Get a Vacation จองไว้ให้เออ
ได้เราจองไว้พร้อมแล้วเห็นยกยอที่เราไปกันแค่
<laughs> ได้ค่ะเราจองไว้เรียบร้อย
อืม
เนี้ยเรามีลึกไปกว่านี้อีกนะเออยังมีอีกแบบล่องไปอย่างเงี้ย
เออ อืม
ไปดูธรรมชาติ
คือสีปากปากประเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่ดีที่สุดในละแวกนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเป็น boutique hotel ที่เรียกว่า
ดีที่สุด
ที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากที่สุดใน
น่าพัก
ใช่
เออใช่แล้ว
ที่สุด
ใช่ค่ะ
ก็จองยากที่สุด
อืม และเห็นบอกว่าวิวข้างหน้าก็ได้ดูวิวยอแล้วแค่ยืนอยู่ข้างหน้าของ
ใช่เป็นวิวยอเลย
ก็ยอเลยใช่ค่ะ
เขา เออ
และไฮไลท์สำคัญของโรงแรมนี้ก็คือเราสามารถลงเรือตอนเช้าที่จากทางโรงแรมได้เลย
อืม หน้าโรงแรมเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็ลงไปดูวิวอะไรอย่าง
ใช่
ใช่ค่ะ
นี้วิวยอโอ้ยดีงามอ่ะเสร็จแล้วเที่ยวพัทลุงกันเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ
เราก็อีกวันหนึงเนาะเราก็จะมีไปลง
บินกลับจากหาดใหญ่ถูกไหม
ใช่แต่ว่าเราจะมีแวะ
อืม
ไป street art
ถนนเมืองเก่า
อ
อืม street art ไปดูบรรยากาศแล้วก็ไปถ่ายรูปเก๋ๆ
ื ม เมืองเก่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช
เมืองเก่าสงขลา
่
เมืองเก่าสงขลา
ใช่
ชุดต้องเตรียมยังไงเมืองเก่าสงขลาชุดเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ย street art
อุ้ย ชุดเอาให้เก๋
แนว street street เลยเหรอ
ใช่เอาให้เก๋เอาแบบว่าตามสไตล์เราอะค่ะแต่ว่าภาพ
อืม
ของเขาอะ
อืม
มันได้บรรยากาศได้ feeling อยู่แล้วนะคะไปตามได้ใน
อื
ไอจี
ม
คุณแม่มีลงอยู่ ไอจี พวกเราก็มีลงอยู่
อืม อืม
แล้วมีลงแบบว่าเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเป็นน้ำจิ้มไว้ให้แล้วเดี๋ยวใครอยากได้มุมไหนก็ไปดูกันเอาเอง
อื ม เอาเท่ากับทริปนี้เราเที่ยวสามจังหวัดสิ
ใช่
ใช่ค่ะ
สงขลาตรังพัทลุง
นคร
ใช่
สี่วันสามคืน
สี่วันสามจังหวัด
อ่าสี่วันสามจังหวัดนะคะสองถึงห้าตุลาคมก็ใครสนใจที่จะจองก็ดูตามเบอร์โทรโทรมาสอบถามรายละเอียดที่ขึ้นเอาไว้เนาะอ่าเผื่อใครสนใจก็มาดูรายละเอียดกันอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ ได้ ค่ะ
อยากไปสนุกแบบนี้โทรมานะคะมาสอบถามกันก่อนก็ได้ที่ Get a Vacation ที่ให้เบอร์โทรไว้แล้วอ่า
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะสำหรับทิพยประกันภัย Get a Vacation แล้วก็สถานที่สวยๆค่ะที่ให้เรามาถ่ายรายการก็คือ Oakwood Street Bangkok นะคะตรงอยู่หลัง Emporium เลย โรงแรมนี้แบบมูดดีมากแบบว่าเห็นวิวเห็นไหมคะ
อืม
ใช่เห็นวิวใจกลางเมืองอืม
Skyscraper อะไรอย่างงี้สวยๆอ่ะวันนี้ก็ นี่คือสปอนเซอร์ของเราทั้งหมดแต่ว่าก็ต้องขอบคุณสองคนนี้ด้วย
<laughs>
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ที่มาร่วม
ะ
ค่ะ
พูดคุยกับเราเดี๋ยวครั้งหน้าสองคนนี้ยังมาอีกค่ะเพราะว่าเรื่องราวของพัทลุงไม่ได้จบแค่นี้
ค่ะ
แต่วันนี้เราสามคนลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ